สวัสดีครับกระผมนายณัฐกันต์มั่งคั่งหัวหน้าฝ่ายการศึกษาและพัฒนาจิตใจเรือนจำกลางระยอง ซึ่งได้เป็นเรือนจำนะครับและทัณฑสถานที่นำร่องโครงการอ่านหนังสือเพื่อลดวันต้องโทษหรือ Read for Release นะครับของกรมราชทัณฑ์ซึ่งเรือนจำกลางระยองมีผู้ต้องขังที่มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนชั้นในรอบเดือนเมษายนปีพ.ศ. 2568 ที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการนี้ ถึง 60 คน และวันนี้เป็นวันที่น้องๆนะครับได้คัดเลือกหนังสือทั้งหนังสือเสรี และก็หนังสือบังคับที่กรมราชทัณฑ์จัดสรรมาให้นะครับซึ่งได้นำไปอ่านและก็สรุปเนื้อหาตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการได้กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วและน้องๆทุกคนก็ได้ผ่านการสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้นะครับจะมาสอบถามถึงประโยชน์ที่น้องๆได้รับซึ่งวันนี้มีผู้ต้องขังบางคนนะครับที่ไม่สามารถอ่านหนังสือออกและเขียนได้แต่ได้รับการพิจารณาการประเมินจากคณะกรรมการวันนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้มาฟังแง่คิดหรือประโยชน์ที่น้องๆได้รับจากโครงการนี้ครับ
สวัสดีครับกับผมนช.อานนท์เวียงศรีมาคดีพรบยาเสพติดกำหนดโทษ2 ปี 11 เดือนครับ
ครับ ตั้งแต่เข้าร่วมโครงการนี้ครับไม่ทราบว่ามีปัญหาอุปสรรคไหมครับ
มีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับหนังสือครับหนังสือหลักเราไม่สามารถเลือกได้หรือมีให้เลือกน้อยเกินไปครับมันไม่เหมือนหนังสือเสรีที่เราเลือกเองเราเข้าทำความเข้าใจเองกับหนังสือเสรีที่เราเลือก
แล้วระยะเวลาในการที่จะให้เราอ่านหนังสือเพียงพอไหมครับ
มีเวลาเพียงพอครับแต่หนังสือหลักที่ เราได้รับมามันมีน้อยจนเราเลือกไม่ได้ด้วยครับมันไม่มีเวลาทำความเข้าใจเกี่ยวกับหนังสือเต็มที่ครับเพราะมีอุปสรรคในการทำงานด้วยครับ
แล้วคิดว่า โครงการนี้ครับแตกต่างจากโครงการฝึกวิชาชีพอื่นๆไหมครับ
โครงการนี้แตกต่างจากโครงการอื่นนะครับเพราะว่าการอ่านหนังสือทำให้เรามีสมาธิและสามารถนำไปใช้อย่างอื่นได้จากการที่เรามีสมาธิในการอ่านหนังสือครับ
แล้วคิดว่าจะนำความรู้นะครับที่ได้จากการอ่าน ในโครงการนี้ครับไปใช้ชีวิตหลังพ้นโทษได้อย่างไรบ้างครับ
ครับ หนังสือที่ผมอ่านมันแนะนำเกี่ยวกับการทำอาชีพครับอาจจะทำจากอาชีพที่เล็กไปถึงอาชีพที่ใหญ่แต่ เราต้องอดทนและพยายามเริ่มต้นให้ดีครับจากอาชีพเล็กๆครับ
อ่านหนังสือที่อ่านชื่อหนังสืออะไรครับ
หนังสือเป็นหนังสือเสรีครับ345เป็นชายพารวยครับ
แล้วคิดว่า 345 แฟรนไชส์พารวยเนี่ยแฟรนไชส์ไหนที่
ครับ
คุณให้ความสำคัญหรือชอบแฟรนไชส์นั้นมากที่สุดครับ
ส่วนตัวผมชอบเซเว่นครับ
ครับ
การทำแฟรนไชส์เซเว่นแต่ว่ามันมีทุนทรัพย์เยอะเราอาจจะชอบแต่เราอาจจะสามารถทำไม่ได้ในเวลานี้
ครับ
เราก็เลยเลือกแฟรนไชส์ที่เราสามารถทำได้แต่ว่าต้นทุนและทุนทรัพย์น้อยกว่านี้ครับเพื่อที่พยายามทำให้มันใหญ่ขึ้นครับ
อย่างเช่น ครับอย่างเช่น
อย่างเช่นร้านขายกาแฟก็ได้ครับเมื่อเราออกไปเราน่าจะ มีทุนหรือว่าทุนทรัพย์พอที่จะเป็นเจ้าของเองได้ครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนย.รุ่งนภาช่วยราชคดีทรัพย์โทษ 2 ปี หนังสือหลักที่ทางราชทัณฑ์ได้ส่งให้ไปอ่านนะคะ เป็นหนังสือรอยทางเสน่ห์ไทยค่ะ เกี่ยวกับความมีเสน่ห์ของประเทศไทย ความมีเสน่ห์ของประเทศไทยที่ประเทศไทยเรามีนั้นที่ชาวต่างชาติชื่นชมและยอมรับก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตน ความมีน้ำใจและรอยยิ้มของคนไทยค่ะ และประเทศไทยของเรานั้นมีประเพณีวันที่ 13 เมษายนของทุกปี ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ซึ่งมีชาวพุทธจะทำบุญตักบาตรและเล่นน้ำปะแป้งในวันสงกรานต์ค่ะ ทำให้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่น่าหลงใหลในประเทศไทยค่ะ
แล้วการคิดว่าโครงการนี้ครับมีประโยชน์กับพวกเราที่เป็นผู้ต้องขังไหมครับในการที่จะนำนะครับใบประกาศนียบัตรที่จะได้รับ จากโครงการนี้ครับไปเลื่อนชั้นหรือว่าไปปรับชั้นนะครับ
มีอย่างมากค่ะ เพราะว่าบางทีการที่ในแดนเปิดอบรมและให้ลงชื่อผู้ต้องขังบางรายไม่ไปลงชื่อไม่ทันก็หมดสิทธิ์ที่จะเข้าการอบรมในโครงการนั้นๆค่ะ โครงการนี้ดิฉันคิดว่าเป็นโครงการที่ดีและน่าต่อยอดต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนย.กาลเกตรักคุณค่ะ คดีพรบทรัพย์กำหนดโทษ1 ปี 6 เดือนค่ะ
ทางกรมราชทัณฑ์นะครับกำหนดให้ ผู้ต้องขังเลือกหนังสือ2ประเภทก็คือหนังสือเสรี
ค่ะ
แล้วก็หนังสือภาคบังคับนะครับไม่ทราบว่า
ค่ะ
น้องชอบหนังสือประเภทไหนมากกว่ากันครับ
ชอบหนังสือเสรีค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเราสามารถเลือกในสิ่งที่เราสนใจได้ แล้วก็สามารถที่จะค้นคว้าต่อไปได้
แล้วหนังสือที่เลือกชื่อหนังสืออะไรครับ
ชื่อเรื่องว่าจิตว่างค่ะ เป็นของท่านพุทธทาสค่ะ
ครับแล้วคิดว่าจะนำประโยชน์จากการอ่านหนังสือเรื่องนี้ครับไปใช้ชีวิตภายหลังพ้นโทษได้อย่างไรบ้างครับ
จริงๆ ถ้ามองว่าหนังสือของท่านพุทธทาส มัน ท่านยกตัวอย่างรอบๆตัวคือมันเป็นเรื่องที่ง่ายที่เราจะเข้าใจได้มากกว่าที่เราจะไปอ่านในเรื่องของพระไตรปิฎกหรือสุญญตาหรืออะไรก็ตามที่มันดูแล้วมันไม่น่าจะเข้าใจเลยทีนี้ เราจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตเราได้อย่างไรก็คือว่าเราได้รู้ปรัชญาหรือแนวทางชีวิตอีกอย่างหนึ่งการอ่านหนังสือเนี่ยมันทำให้เรามีสติมีสมาธิมากขึ้นสามารถที่จะยับยั้งหรือว่ามีความเพียรพยายามอันนี้ก็ เห็นถึงความอดทนด้วยอีกทั้งเวลาที่เราไปอยู่ข้างนอกเราจะเผชิญปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ยังสามารถมีสติปัญญาในการแก้ไขได้โดยที่นำแนวทางหรือปรัชญาชีวิต ที่ท่านพุทธทาสได้เขียนไว้ค่ะ
แล้วคิดว่าโครงการนี้ครับมีประโยชน์กับผู้ต้องขังมากน้อยอย่างไรบ้างครับ
โครงการนี้ถือว่า มีประโยชน์มากค่ะเพราะว่ามันทำให้เราฝึกนิสัยในทางที่ดีโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าการอ่านหนังสือหรือการเพียรพยายามอ่านในแต่ละวันเนี่ยมันสร้างความอดทนให้เรา มันทำให้เรารู้จัก มีสติมีสมาธิหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เรา นิ่งขึ้น หรือว่าสามารถที่จะนำไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ใส่ใจในงานที่ทำด้วยค่ะ
ระหว่างอยู่ข้างนอกกับอยู่ข้างในนะฮะ ที่ไหนที่มีโอกาสได้อ่านหนังสือมากกว่ากัน
ถ้าโดยส่วนตัวถ้าเป็นข้างนอกจะอ่านในยามที่จำเป็นต้องอ่านคืออย่างจะนำไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะแต่มาข้างในนี่เราสามารถที่อ่านได้มีเวลาอ่านได้เยอะกว่าค่ะเพราะข้างนอกอาจจะเป็นปัจจัยอื่นๆด้วยหรืออาจจะเพราะเราเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือตั้งแต่แรกคืออ่านแต่ว่าอาจจะแบบ ไม่อดทนที่จะอ่านนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนยอนันต์ศรีลาคดีทรัพย์โทษ1 ปี 12 เดือนได้เข้ามาอยู่ในนี้ได้เรียนหนังสือโดยที่ตัวเองไม่เคยได้เรียนเลยข้างนอกเรารู้สึกว่าดีค่ะเราอ่านไม่ออกแต่อาศัยเพื่อนอ่านให้แล้วเราก็อาศัยความจำเอาก็ไปได้ด้วยดีค่ะ
เรามีวิธีการในการถ่ายทอดนะครับความคิดของตัวเองอย่างไรครับเวลาเราฟังเพื่อนอ่านให้ฟัง
ฟังเพื่อนอ่านให้ฟังนะคะก็รู้สึกว่าเราก็จินตนาการไปกับที่เขาอ่านว่ามันตรงกับที่เขาอ่านให้เราฟังแล้วเราก็จำเอาตรงที่เขาอ่านมาแล้วก็ดูกับภาพดูที่ภาพแล้วเราก็รู้สึกว่ามันให้ ความรู้กับเราแบบโดยเราไม่ต้องอ่านดูภาพเอาเราก็รู้แล้วว่าออกมาเป็นยังไงแบบไหนทำให้เรารู้สึกว่าดีแล้วเราก็จะไปทำค้าขายทำอะไรได้ที่ตาม ในภาพเขาให้ มาค่ะ
แล้วเลือกอ่านหนังสือเรื่องอะไรครับที่เป็นหนังสือเสรีของเราอะครับ
ก็เกี่ยวกับพวกกับข้าวอะค่ะ
กับข้าว
ค่ะ
ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดได้
ค่ะ
ปกติ ก่อนที่จะเข้ามาประกอบอาชีพอะไรครับ
ก็กรีดยางแล้วก็ทำกับข้าวขายให้ลูกขายอะค่ะ
ครับก็สามารถนำไปต่อยอดได้
ค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ